ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมาทำเค้กกล้วยหอมอ่า สูตรไร้แป้งนะคะ คือเมนูลดความอ้วนของพี่เนาะ พอดีมีกล้วยหอมเหลือๆนะคะ วันนี้เรามาทำกันค่ะ ค่ะ เนยละลายนะคะ สูตรนี้พี่จะใส่น้ำมันมะพร้าวด้วยนะคะ ค่ะ ข้าวโอ๊กนะคะ อันนี้เป็นแบบหยาบเนาะ แบบหยาบนะคะ เอาไปปั่นสักนิดนึงก็โอเคนะคะ เอาไปปั่นนะคะ ค่ะ พี่เอามาใส่เครื่องบดมือนะคะ เครื่องปั่นดึงมือนะคะ เคยรีวิวไปแล้วเนาะรอบหนึ่ง ค่ะ พี่ก็จะบดแบบหยาบๆนะคะ ไม่เอาละเอียดนะคะ ค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ วอลนัทนะคะ เดี๋ยวจะมาสับหยาบนะคะ ค่ะ ผงอบเชยนะคะ เกลือค่ะ กลิ่นวานิลานะคะ งาขาวค่ะ งาดำนะคะ อากาศเย็นมากค่ะ เนยแข็งเลย เนยแข็ง ค่ะ ผสมกันเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะใส่ลูกเกดกับข้าวโอ๊ตเลยนะคะ ค่อยๆใส่นะคะ ค่ะ อันนี้ธัญพืชที่สับแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาใส่ผสมเลยเนาะ นี่นะคะ กับข้าวโอ๊ตก็จะใส่สลับไปมานะคะ อืม น่าทานมากเลยค่ะ ค่ะ ผสมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเทใส่พิมพ์กันเนาะ ค่ะ พิมพ์ก็ อ่า จะใส่เนยนะคะ ค่ะ พี่ก็วอร์มเตาแล้วนะคะ อ่า ร้อยแปดสิบนะคะ เปิดเฉพาะไฟล่างนะคะ เอ่อ ไม่มีแปรงเนาะ พี่ก็ใช้วิธีกลิ้งเอานะคะ อากาศเย็นมากเลยค่ะ แข็งแล้วนะคะเนย เดี๋ยวเรามาเทใส่พิมพ์กันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพิมพ์ที่สองนะ ค่ะ เทใส่สองพิมพ์แล้วนะคะ ธัญพืชทั้งนั้นเลยค่ะวันนี้ จะรีบใช้ให้หมดนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะหมดอายุเนาะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไปเข้าเตาอบกันนะคะ อันนี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์เนาะ หน้านี้ อันนี้เม็ดฟักทองนะคะ ก็ธัญพืชทั้งสองอย่างเลยนะคะ ค่ะ อบเสร็จแล้วนะคะ อันนี้พี่อบแต่ไฟล่างนะคะ อย่างเดียว พอใกล้จะสุก เหลืออีกห้านาที พี่ก็จะเปิดไฟล่างบนนะคะ เดี๋ยวเรามาลอง เดี๋ยวต้องผึ่งไว้ให้ให้นั่นอีกนะคะ ยังระอุ เดี๋ยวเรามาแซะกันนะคะ แซะออกเพื่อผึ่งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาผึ่งให้เย็นนะคะ น่าทานไหม ค่ะ น่าทานไหมคะ อืม อร่อยค่ะ